น้ำครับ มีอะไรบ้างคะ อันนี้มีทุกน้ำหรือเปล่าให้ดูซิอันนี้เป็นน้ำเฮลซ์บลูบอยน้ำเขียว น้ำแดงอ่าฮะ <laughs> น้ำอะไร อันนี้น้ำส้ม
ตัวนี้น้ำส้มค่ะ
น้ำส้ม
มีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่บลูฮาวายลิ้นจี่
บลูฮาวายเป็นอันนี้
ใช่ไหมคะเสาวรสก็ยังมีไหมคะ
มีค่ะ
เสาวรส สับปะรด กีวีแอปเปิลแคนตาลูป blue lemon บลูเบอรี่ เอาอะไรครับ
โอวัลติน
น้ำแดง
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 น้ำแดงโซดาค่ะ หวานน้อยนะคะใช่ค่ะ
เอาแดงโซดาเนาะ
หวานน้อยนะคะ
ค่ะ
เขาชอบให้ถ่ายไว้ดู
หวานน้อยเนาะ
หวานน้อย
เอาอะไรครับ
หวานน้อย
เอานมสดหวานหวานมันมัน
นมสดเย็นเนาะ
หนึ่งเอาปั่น
โอเค หวานมันนะคะ แก้วหนึ่งเนาะ ตัวนี้เป็น
อันนี้ก็หวานน้อย อันนี้ก็หวานมัน
เอาโอริโอปั่นแล้วก็เอาโอริโอปั่นหวานน้อยมันหนึ่ง
ค่ะ
อืมอันนี้ก็ปั่นหวานน้อย
ตลาด
อืมใส่โซดาด้วย
ตลาด
เป็นแดงโซดานะคะ
ชอบน้องชอบดูค่ะ ใส่โซดาแล้ว
เอามาตรงนี้ก็จะเปิด
จ่ายเองนะครับ
แดงโซดา
จ่ายเองนะครับ เท่าไหร่คะ
สามห้าค่ะ
สามห้าลูกมาคุณแม่ดูให้นะอ๋อดูตังค์สิตังค์โห ตังค์เยอะแยะ
ที่เคยมาซื้อกาแฟ
ใช่แล้วค่ะ
รอ
ก็ขับรถมาแล้วก็เล็งอยู่เรื่อยๆ อยู่ตรงไหนเนาะอยู่ตรงไหนเนาะ
พี่อยู่ไหนคะเนี่ย
พี่อยู่วานอนค่ะ วันนี้ไปพังโคนไปธุระพังโคน พี่ก็มองวันนั้นง่วงมาก แล้วก็เลยมาจอดซื้อกาแฟร้านน้อง ก็เลยจำว่ามีน้ำวันนี้พาลูกมาก็เลยบอกว่าแม่จะต้องเล็งชะลอมาเรื่อยๆ
ค่ะ
พี่จำไม่ได้ค่ะ
น้องชื่ออะไร
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องอะไรตอบครับ
ชื่อน้องอะไรคะ
น้อง
ว่าไง
น้องนาย
น้องนาย
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่
รู้
ยี่สิบเอ็ดขว
หก
บอ่ายี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ด
ชื่อ ชื่อภาวินนามสกุล
หกเอ็ด แปดเก้า
เกิดวันที่
สิบแปด
เดือน
กันยายน
ปี
สองพันร้อยสี่สิบหก
โอ้ยสิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยสี่หกเขาจะชอบดูเวลาเอากลับไปบ้านนะคะ
ค่ะ
อัพ YouTube ให้ค่ะ อัพ YouTube
มากับคุณแม่เหรอครับน้องนาย
ค่ะมากับคุณแม่ค่ะ น้องนาย
มากับคุณแม่
นายไปว่าเก้าอ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนั่นแน่ใส่อะไรคะ
ใส่โซดาค่ะ
ใส่โซดาเขาจะชอบ
เป็นแยกชั้น
นานแยกชั้น
เวลาน้องนายกินน้องนายก็คนนิดๆ
ค่ะ
เอาหลอดกระทุ้งกระทุ้งหน่อยหน่อย
เขา เขามีวิธีเขาพ่นค่ะ นั่นเห็นไหมสวยงาม นบุ๋ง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 อ่า ที่อันนี้แยกเรียกว่าแยกโนนอุดมใช่ไหมคะ
ค่ะซีแยกโนโดมค่ะ
อ่านี่เห็นไหมลูก เล็งไว้เล็งไว้คราวหลังเรามาอีก
ร้านพี่อ้อย
ร้านพี่อ้อย
ร้านร้านกาแฟคนสวยเขาชอบเรียกแบบนี้เขาชอบเรียกพี่อ้อยแบบนี้
นานร้านกาแฟคนสวยเนาะเราลองสุ่มดูนะลูกนะสุ่มดูว่าร้านกาแฟคนจ่ายตังค์แล้วจ้ะคะ
ขอบคุณครับ โอ้ยเดี๋ยวทอน
อ่าทอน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 อ่าโอ้อิจฉาจังเลยได้กินน้ำหวานแล้ว ได้กินน้ำหวานแล้ว เดี๋ยวทอนตังค์นะ ร้านพี่อ้อยแยกโนนอุดมค่ะ
ยุ้ยแรกเหรียญหน่อยยุ้ย
อ่าเขามีเหรียญห้าอยู่นะคะ
มีไหมคะ
มีเหรียญห้าอยู่ค่ะ แม่ดูก่อนนะ มีตังพอไหมอ่ามีเหรียญห้าค่ะ แต่ไม่มีถึงสามห้านี่
มีเท่าไหร่พี่
มีมีอีกเหรียญสิบอ่ะ โอเค <laughs> เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะวันนี้
แม่คิดไม่เก่ง อ่ะ โอเค บ๊ายบายลูก
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ไปละ <laughs> ดีใจ แม่อนุญาตให้ดื่มน้ำหวาน <laughs> แยกโนนอุดมนะคะ ร้านพี่อ้อยคนสวยเขาบอก